เหงื่อก็จะชุ่มหน้าเบอร์นี้เลยนะคะ ตอนนี้ นัดมายืนอยู่กลางสะพานค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ เดี๋ยวนะจะพาไปชมภาพบรรยากาศนะคะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควที่สร้างขึ้นตอนสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ วันนี้มีโอกาสมาเที่ยวที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ เป็นรถไฟสาย
ไอ้รถไฟมาทำไง
ก็ถามว่ารถไฟมาแล้วทำยังไงนะคะ รถไฟมาก็วิ่งนะคะ ข้างล่างจะเป็นแพนะคะ เขาก็จัดได้สวยงามค่ะ ก็นักท่องเที่ยวก็เดินชมนะคะ แต่แดดร้อนมากๆเลยค่ะ แต่นัดอยากเดินนะคะ อยากเดินพาชมบรรยากาศค่ะ เนี่ยข้างล่างจะเป็นแพจะเป็นท่าท่าเทียบแพท่าเทียบเรือชมนะคะ ชมแม่น้ำ นัดเคยมาเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วตอนยังเด็กๆอยู่เลยอะค่ะ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ อันนี้จะเป็นรางรถไฟมีรถไฟวิ่งจริงๆเลยนะคะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะค่ะ นักท่องเที่ยวค่ะ แต่ว่า ข้างล่างเป็นแพนะคะ ข้างล่างเป็นแพอาหารเป็นร้านอาหารให้นั่งทานนะคะ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆเลยนะคะ
ปลากระเลียว
พี่สาวถามว่าแล้วถ้ารถไฟมาจะทำยังไงนะคะ อ๋อ แพเขาเปิดเพลงด้วยค่ะ กาญจนบุรีริเวอร์แคว ข้างบนนู้นน่าจะเป็นโรงแรมนะคะ ชาวต่างชาติก็จะเยอะค่ะ เมื่อสักครู่เดินเดินมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่า สามารถที่จะนั่งเรือเลาะชม แม่น้ำแควได้นะคะ เดี๋ยวนะจะให้ดูบรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
Alleen een beetje zonde van het geld te gaan.
ก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ประวัติศาสตร์อันยาวนานนะคะ ถ้าเกิดว่าแดดไม่ร้อนมากเนี่ย น่าจะสวยงามมากๆกว่านี้ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ แต่แดดร้อนค่ะ แดดร้อนมากๆเลยนะคะ แดดร้อนมากๆเลยค่ะ ตอนตอนลูกชายเล็กๆแล้วตอนที่นัดอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยเคยมีวางแผนว่าจะพาลูกนั่งรถไฟเพราะว่าเขามี one day trip ใช่ไหมคะจะนั่งรถไฟเส้นนี้จากกรุงเทพมาเหมือนกันค่ะแต่เท่าแล้วเท่ารอดนะคะเราพวกเราสองคนแม่ลูกก็ไม่ได้นั่งมานะคะ วันนี้มีโอกาสค่ะ มีโอกาสได้มาเยือนนะคะ ได้มาเยือนสถานที่แห่งนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ ทางนี้จะเป็นวัดจีนไม่แน่ใจว่าเป็นวัดอะไรนะคะ แต่อากาศร้อนค่ะ อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ เขาก็แต่ละเขาก็จะมีที่ยื่นออกไปอย่างนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ ภาพบรรยากาศถ้าอากาศไม่ร้อนนะคะ น่าจะน่าจะดีต่อใจของนัทสุดๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้ค่อนข้างร้อนนะคะ ต้องหลบนิดหน่อยอะค่ะ อยากอยากให้รถไฟมาจังเลย แต่ว่านัทไม่รู้ว่ารถไฟจะมากี่โมงค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมนะคะ อ๋อ ข้างบนเป็นโรงแรม River Kwai View ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆทุกการรับชมนะคะ อากาศร้อนสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม ร้อนมากๆเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆทุกการรับชมนะคะ เก็บภาพบรรยากาศสะพานข้ามแม่น้ำแควที่จังหวัดกาญจนบุรีมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เวียนหัวนิดหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ